ตีท้ายครัว
ช่วงตีท้ายครัว สนับสนุนโดย
ชุดเครื่องนอนโตโต้
ตอนนี้เรานั่งอยู่กับน้อง
นนนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อว่าลุงหรือน้านะลุง
ลุงมันคุณเป็นพี่ฉันนะ
ต้องลุงแล้วเห็นนนนี่ตั้งแต่ตัวเล็กๆไปถ่ายละครด้วยกัน
ตั้งแต่ขวบสองขวบ
ไม่ถึงบอกคุณผู้ชมก่อนเราอยู่ที่ไหน ร้านอาหารชื่อว่าคลาม
ร้านโปรดของแอนแล้วก็ร้านโปรดของคุณสามีด้วย
อาหารที่สั่งก็จะเป็นอย่างนี้เลย
ใช่เพราะว่าเป็นอาหารไทยที่ฝรั่งทานได้
น้องนนนี่เรียนจบจาก
จบแล้วค่ะจบปริญญาโทแล้ว
จบที่อังกฤษ
ใช่
แล้วไงมีแผนอะไรต่อหลังจากเรียนจบฮะ
ก็ตอนแรกก็ plan ว่าจะลองหางานทำที่นู่นแต่ว่าทีนี้พอเพิ่งรับปริญญาไปช่วงมกราแล้วทีนี้ผ่านมาได้แป๊บนึงเอาก็
แต่งงาน
มีโควิด
อ๋อนึกว่า
ก็เลยกลับมาเมืองไทยแล้วก็ยังไม่ได้มี plan ว่าจะกลับไปเมื่อไหร่
แต่ก่อนหน้านี้เห็นมีข่าวดังมากเลยเรื่องน้องนนนี่กับแฟนขอโทษนะฮะแต่แยกย้ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
พอเหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกันก็คือก็ห่างกันมากขึ้นมากกว่าเพราะว่าเหมือนก็ต่างคนต้องต่างไปทำอะไรก็ เหมือนเขาเรียกว่าแบบให้เวลากัน มากกว่า
แต่สารภาพก็ยังเหมือนเดิมถูกไหมฮะ
เหมือนเดิม
สารภาพยังเหมือนเดิมให้เวลาซึ่งกันและกัน
ใช่
ไม่แต่รู้ว่าสองคนนี้คือนิสัยต่างกันมากทะเลาะกันบ่อย
ทะเลาะกันบ่อยเหรอ
ไม่ได้ใช้เป็นคำว่าทะเลาะนะคะส่วนใหญ่จะเป็นแบบเถียงกันมากเถียงกันมากกว่า
แม่ว่าหนักกว่าทะเลาะอีกนะลูก
ความเห็นไม่ตรงกัน
เรื่องอะไรส่วนใหญ่เรื่องอะไร
นนี่อีกเนาะ
แม่หัวใจเด็กมาก
เถียงกันเรื่องอะไร
เช่นแบบเราไม่เก็บของเราถอดรองเท้าทิ้งไว้ที่เดิมอะไรพวกอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือเป็นเรื่องจุกจิก
เรื่องใช่บางทีเราไม่ชอบเก็บของเราชอบวางไว้ที่เดิมแล้วก็จะหยิบแต่ตรงเนี้ยเขาก็จะแบบทำไมไม่เก็บ
อ๋อบ่นกัน
ก็บ่นเรื่องเดิมวนไปวนมาบ่นทุกวันทุกวัน
ทุกบ้านแบบ
แต่อยากพูดอะไรอยากพูดอะไร
ไม่มีอะไรหายใจ พอแบบเราฟังแล้วเราแบบคล้ายๆแบบว่า meditate ไปด้วย
แต่ว่าเวลาที่คุณแอนกับทางนนนี่เองมองเห็นมุมต่างกันมีปัญหานู่นนี่นั่นใครเป็นคนเคลียร์ให้ตอนหลังทำไมถึงแบบได้กลับมาแบบเหมือนเดิม
ก็อาจจะเป็นจัสตินนะก็คือแบบเวลากันไปอยู่ที่นู่นกันก็จะมียังมีงอนกันอยู่ก็คือแบบว่า แม่ก็ไม่พูดลูกก็ไม่พูดไอ้จะไปดินเนอร์กันแล้วยังไม่พูดกันอีกเหรอจะออกไปดินเนอร์กันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่เมื่อกี้นี้ตอนที่คุยกับทอนโดโดอยู่แอนบอกแอนไม่ชอบฝรั่งมีปมในใจใช่ไหม
ก็คือตอนเด็กๆอะค่ะก็จะโดนล้อฝรั่งขี้นกอะไรอย่างเงี้ย
คือถูกบูลลี่ตั้งแต่เด็ก
ใช่ใช่โอ้โหสับวัยรุ่นงานนี้เนี่ย
นี่ไง แล้วยังไงแล้วยังไง
คะก็จำฝังใจอะค่ะก็จะรู้สึกแบบว่าไม่ชอบไม่อยากพูดภาษาอังกฤษ anti แบบจะแบบ Make in Thailand กำลังดังในตอนนั้น
ซึ่งคุณก็มีปมในใจว่าชีวิตของเราไม่เคยเจอพ่อ
ไม่เคยเจอพ่อใช่เรื่องนี้เรื่องจริงก็คือไม่เคยเห็นพ่อแบบครั้งหนึ่งแต่จำไม่ได้อะคือนิสัยก็เลยจะไทยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่หน้าฝรั่งเท่านั้นเอง
ฮะ แล้วเขาบอกว่าคุณถูกเลี้ยงเหมือนในละครเลยคือเหมือนต้องมาอยู่มาโตในเรือนหลังเล็ก
ใช่ใช่ที่บ้านก็แบบว่าคุณแม่แบบได้สามีฝรั่งปุ๊บแล้วมีเรามาซึ่งแบบคุณตารักมากเพราะว่าคุณแม่เป็นลูกคนโตก็จะแบบ พอแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะนอกรีตเนาะสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนกับไปรักกับฝรั่ง
ตาเป็นขุนภักดีดำรงฤทธิ์อย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าไปแบบ ไปมีแฟนเป็น ฝรั่งนี่คือแบบเสียหน้าไม่เป็นที่ยอมรับมากอะไรเงี้ยก็จะถูกเลี้ยงอยู่ในเรือนหลังเล็กตลอดเลยแล้วเวลาบ้านใหญ่ทานอาหารเสร็จแล้วก็ถึงจะยกสำรับไปที่หลังเล็กแล้วหนูถึงจะได้ทาน
คือพูดง่ายๆคุณตาไม่ชอบคุณพ่อจนกระทั่งลามมาถึงหลานก็คือตัวแอน
เขาไม่อยากเห็นนะคะก็จะไม่ให้เห็น
เจ็บปวดใจ
ห้ามไปวิ่งเล่นแถวนั้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โถ
ก็เหมือนในละคร
ก็ละครนี่แหละ
ใช่ใช่ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ตำรับรัก อะไรอย่างนั้น
แต่ว่าในละครหนูเล่น เป็นลูกผู้ดีมีสกุลตลอดเลยนะ
หนูได้ของคุณเป็นอย่างนั้นเลย
ใช่ใช่
คือสมมติเราดูในละครที่แบบว่านางเอกโดนกระทำ
เขาก็ไม่ได้กระทำหรอกเขาก็เป็นขนมธรรมเนียมประเพณีแบบนี้มาพอคุณตาเสียไปทุกอย่างก็ค่อยๆปรับก็ปรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม้กระทั่งมาวิ่งเล่นหน้าบ้านเขาก็ไม่อยากให้เห็น
ใช่คุณตาอยู่
น้อยใจในโชคชะตาตัวเองไหมตอนนั้น
ก็ต้องเล่นเก็บเม็ดมะขามเปาะอะไรอย่างเงี้ยตรงข้างๆรั้วตรงก็มีคลองมีอะไร
แล้วหลานๆคนอื่นของคุณตา
แล้วคนก็โดนแล้วก็โดนล้อพวกแบบคนข้างบ้านอะไรเงี้ยก็ล้อตลอดเลยแล้วเอ้ยฝรั่งขี้นกฝรั่งขี้นกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่เข้าใจฝรั่งขี้นกคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่แล้วหลาน
แต่น้องแม่คุณน้าเนี่ยจะรักมาก
แล้วหลานคนอื่นของคุณตาล่ะฮะ
ก็มี
เขาถูกเลี้ยงในเรือนใหญ่เหรอ
อ๋อทุกคนใช่ใช่ค่ะ
แต่คุณเนี่ยถูกอเปหิมาเรือนเล็ก
ใช่เพราะคุณยายแอนก็เป็น number 2 ไงเป็นเบอร์2อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห story ยาวมาก
ใช่ใช่
ดูแบบ ละครอ่ะแบบพี
ละครดีนี่เอง
ก็มันก็ถูกหล่อหลอมมาแต่ว่าเราก็เข้าใจชีวิตเราก็ไม่ได้น้อยเนื้อต่ำใจอะไรอะค่ะแอนก็เชื่อว่าทุกคน ชีวิตแต่ละคนมันก็มีความแตกต่างกันนะเนอะขนบธรรมเนียมประเพณีมันก็เปลี่ยน
ไปหมดแล้วอะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ก็แบบไปอยู่อังกฤษมาอย่างเงี้ยก็มันก็จะมี
เลเวลอีก
มีเลเวลของเขาอีกก็ไม่ได้ง่ายนะคะชีวิตมีสามีฝรั่งนี่ไม่ได้ง่ายนะคะเราก็ต้องปรับปรุงเราก็ต้องปรับอุปนิสัยตัวเราหลายๆอย่างให้เข้ากับ culture บ้านเขาด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณจัสตินเขาก็จบออกฟอร์ดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาก็มีแบบค่อนข้างจะเป็นคนแบบเป็นระเบียบแบบแผนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เดี๋ยวนี้เขาก็แบบเขาก็โดนคนไทยสลายไปหมดแล้วค่ะสบายสบาย
คนไทย
สบายสบาย
นี่เองเห็นบอกเคยโกรธแม่เคยงอนแม่เหมือนพี่สาวน้องสาวมากกว่าเนาะเห็นบอกวันนี้อยากจะมีความในใจอยากจะบอกแม่บางอย่าง
และมีของมามอบให้ด้วย
โอ้โห
ใช่ไหมฮะ
เซอร์ไพรส์หลายรอบนะพี่
รายการนี้ทำหัวใจแอนตื่นเต้น
มอบของให้แล้วก็พูดคำพูดที่อยากจะพูดกับแม่หน่อย
นี่ก็เป็นรูปนะคะที่ทำที่ถ่ายตอนที่ทำหนังสือ
อ๋อ
ใช่ไหมจำได้ไหม
จำได้
แล้วก็มี message เล็กๆน้อยๆจริงๆก็เขาก็รู้อยู่แล้วแหละที่แบบทุกอย่างที่จะพูดเราก็รักเขามากที่สุดในชีวิต
นี่ก็รักเหมือนกันไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยหวานกัน
ผมไม่ค่อยพูดกันเลย
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ
วันนี้ขอบคุณนนนี่ก่อนแล้วกันนะฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณสิเรียมที่เปิดบ้านให้เราด้วย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
กลับมาพบกับตีท้ายครัวได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์บ่าย 2:15 วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ท้องอืดเคี้ยว Air X Air X ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมติโคนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทป กดเลยครับ